ไม่ได้เปื้อนเลย พระ พอบัวแก่ แก่ออกมาก็มีเอาไปทานกับเมี่ยง บัว บัวเขาก็จะไปเป็นใบตองก็ได้นะ ใบ ใบของ บัวหลวงใบของดอกบัวนี้ไปเป็นนำไปเป็นใบตองก็ได้จ้ะ นำรากบัว หัวบัวเง่าบัวเนี่ยจ้ะ นำไปทำเป็นอาหารได้ไม่ได้เปื้อนเลย มาห่อ ห่อแล้วก็ไปนึ่งมันจะหอมกลิ่นใบบัวกลิ่น ใบบัวจ้ะ ดอกบัวก็นำไปบูชามันไปเป็นใบตอง ห่อห่อข้าวข้าว ข้าวหมกใบบัว ข้าวหมกใบบัวผัดข้าวแล้วก็ยังนำใบบัว บัวหลวง ใบของพระ พอบัวแก่ แก่ออกมาก็มีให้สวยงาม บัวเกิดในโคลนแต่ไม่ได้เปื้อนโคลน สวยๆนะคะ จะนำไปบูชาพระค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้สวยงาม บัวเกิดในโคลนแต่ไม่ได้เปื้อนโคลน เขาก็จะไปเป็นใบตองก็ได้นะ ใบ ใบของ บัวหลวงใบของดอกบัวนี้ไปเป็นนำไปเป็นใบตองก็ได้จ้ะ นำดอกบัวเนี่ยเวลานั้นเราทำเมี่ยง เมี่ยงคำเมี่ยงชาววังเขาก็ยังเอาไปทาน เอาไปทานกับ เมี่ยงอะจ้ะกลีบบัวเนี่ยให้สวยงาม บัวเกิดในโคลนแต่ไม่ได้เปื้อนโคลน ให้สวยงาม บัวเกิดในโคลนแต่ไม่ได้เปื้อนโคลน บัวนี่มีประโยชน์จ้ะเป็นยา รากบัวก็กินเป็น กินเป็นอาหารได้ เนาะนำไปทำอาหารได้นะคะมาห่อ ห่อแล้วก็ไปนึ่งมันจะหอมกลิ่นใบบัวกลิ่น ใบบัวจ้ะ ดอกบัวก็นำไปบูชาเอาไปทานกับเมี่ยง บัว บัวนี่มีประโยชน์จ้ะเป็นยา รากบัวก็กินเป็น กินเป็นอาหารได้ เนาะนำไปทำอาหารได้นะคะมาจัด ขึ้นหิ้งบูชาพระเนาะ ดอกบัวหลวงแล้วก็จะมาเด็ด เด็ดกลีบข้างนอกออก เพื่อแต่งไปเป็นใบตอง ห่อห่อข้าวข้าว ข้าวหมกใบบัว ข้าวหมกใบบัวผัดข้าวแล้วก็ยังนำใบบัวให้สวยงาม บัวเกิดในโคลนแต่ไม่ได้เปื้อนโคลน อันนี้ก็เป็นเป็นธรรมะจ้ะเป็นธรรมะเนาะ บัวโผล่จากน้ำมาโผล่จากโคลนมาแต่ไม่ได้เปื้อนเลยนะคะค่ะ ค่ะ ดอกบัวค่ะ ค่ะ ดอกบัวไม่ได้เปื้อนเลย บัวหลวง ใบของค่ะ ค่ะ ดอกบัวไม่ได้เปื้อนเลย ค่ะ ค่ะ ดอกบัว ดอกบัวหลวงจ้ะ มีญาติเขานำดอกบัวมาให้พี่น้อง แม่ก็เลยจะเอาที่ขมๆมาจ้ะนั่นแหละก็ไปเป็นยา ไปเป็นยาเนาะหวานเป็นลมขมเป็นยาไปเป็นยา ล้วนแต่ เดี๋ยวแม่จะลองพับบัวดูนะพับบัวดูสักหน่อย ดอกบัวหลวงจ้ะ มีญาติเขานำดอกบัวมาให้พี่น้อง แม่ก็เลยจะเอา เดี๋ยวแม่จะลองพับบัวดูนะพับบัวดูสักหน่อย บัวหลวง ใบของให้สวยงาม บัวเกิดในโคลนแต่ไม่ได้เปื้อนโคลน บัวหลวง ใบของพระ พอบัวแก่ แก่ออกมาก็มีที่ขมๆมาจ้ะ นั่นแหละก็ไปเป็นยา ไปเป็นยาเนาะ หวานเป็นลมขมเป็นยา ไปเป็นยา ล้วนแต่ มีฝักเนาะ มีฝักก็ยังนำมารับประทานได้อีกจ้ะ บัวมีรสฝาดนะคะ บัวมีรสฝาด มีฝักเนาะ มีฝักก็ยังนำมารับประทานได้อีกจ้ะ บัวมีรสฝาดนะคะ บัวมีรสฝาด เกสรบัวหมายถึงที่อยู่ในดอกแล้วก็ ใจบัว ใจบัวนี่ก็จะอยู่ในอยู่ในเม็ดของบัวนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นเป็นธรรมะจ้ะ เป็นธรรมะเนาะ บัวโผล่จากน้ำมาโผล่จากโคลนมาแต่ไม่ได้เปื้อนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นธรรมะจ้ะ เป็นธรรมะเนาะ บัวโผล่จากน้ำมาโผล่จากโคลนมาแต่ไม่ได้เปื้อนเลยนะคะ มีประโยชน์หมดเลยนะคะ บัว บัวมีประโยชน์มากเลย เกสรบัวหมายถึงที่อยู่ในดอกแล้วก็ ใจบัว ใจบัวนี่ก็จะอยู่ในอยู่ในเม็ดของบัวนะจ๊ะ รากบัว หัวบัวเง่าบัวเนี่ยจ้ะ นำไปทำเป็นอาหารได้ อันนี้ก็เป็นเป็นธรรมะจ้ะ เป็นธรรมะเนาะ บัวโผล่จากน้ำมาโผล่จากโคลนมาแต่ไม่ได้เปื้อนเลยนะคะ มาจัด ขึ้นหิ่งบูชาพระเนาะ ดอกบัวหลวงแล้วก็จะมาเด็ด เด็ดกลีบข้างนอกออก เพื่อแต่งมาห่อ ห่อแล้วก็ไปนึ่งมันจะหอมกลิ่นใบบัวกลิ่น ใบบัวจ้ะ ดอกบัวก็นำไปบูชา เกสรบัวหมายถึงที่อยู่ในดอกแล้วก็ ใจบัว ใจบัวนี่ก็จะอยู่ในอยู่ในเม็ดของบัวนะจ๊ะ สวยๆนะคะ จะนำไปบูชาพระค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ มาห่อ ห่อแล้วก็ไปนึ่งมันจะหอมกลิ่นใบบัวกลิ่น ใบบัวจ้ะ ดอกบัวก็นำไปบูชา เดี๋ยวแม่จะลองพับบัวดูนะ พับบัวดูสักหน่อย มีฝักเนาะ มีฝักก็ยังนำมารับประทานได้อีกจ้ะ บัวมีรสฝาดนะคะ บัวมีรสฝาด บัวนี่มีประโยชน์จ้ะ เป็นยา รากบัวก็กินเป็น กินเป็นอาหารได้เนาะ นำไปทำอาหารได้นะคะ บัวหลวง ใบของมันไปเป็นใบตอง ห่อ ห่อข้าว ข้าว ข้าวหมกใบบัว ข้าวหมกใบบัว ผัดข้าวแล้วก็ยังนำใบบัว เดี๋ยวแม่จะลองพับบัวดูนะ พับบัวดูสักหน่อย เอาไปทานกับเมี่ยง บัว บัว อันนี้ก็เป็น เป็นธรรมะจ้ะ เป็นธรรมะเนาะ บัวโผล่จาก